ค่ะก็สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีคุณครู นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะวันนี้ก็เป็นช่วงของเวลาวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเนื้อหาสาระแล้วก็ ตัวชี้วัดที่ปรากฏมาตรฐานตัวชี้วัดต่างๆก็จะครบถ้วนนะคะเมื่อเราได้เรียนรู้ไปถึง10หน่วยด้วยกัน เพื่อความสะดวกแล้วก็ นักเรียนปลายทางของคุณครูจะได้เรียนแล้วก็สามารถที่จะแยกแยะได้เราก็เลยได้นำ หน่วยการเรียนรู้ที่9แล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่10เนี่ยมาเป็นวิชาประวัติศาสตร์ทีนี้ ในเรื่องของการเรียนการสอนที่คุณครูได้บอกไปบ้างแล้วนะคะก็อยากจะให้เด็กๆแล้วก็คุณครูได้ดูเลยว่าในเทอมนี้ภาคเรียนที่1นี้เด็กๆจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะจะได้เตรียมตัวได้ทัน ลองไปดูกันค่ะ ในวิชาประวัติศาสตร์เราก็ยังใช้รหัสเหมือนเดิมนะคะ พอเห็นตรงนี้ปุ๊บ คุณครูที่อยู่ปลายทางหรือเด็กๆก็ต้องทำความเข้าใจว่าเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์นั้นเราก็มีการประเมินนะคะในรหัสวิชาเดิมคือส16102นะคะเราก็ต้องมาตัดเกรดหรือเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินผลเนี่ยเป็นรหัสวิชาเหมือนเดิมนะคะในวิชาสังคมศึกษาก็เป็นส16101ส่วนประวัติศาสตร์ก็จะเป็นส16102นะคะอันนี้ ทีนี้ในหน่วยของการเรียนรู้ นักเรียนลองมาดูนะวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องช่วงเวลา นะคะเราจะมีหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมดเมื่อนักเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะมี10หน่วยด้วยกันทั้งภาคเรียนที่1และภาคเรียนที่2พอแบ่งแล้วเพื่อความสะดวกของนักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางกลุ่มสาระประวัติศาสตร์ เราก็จะหยิบยกขึ้นมา2หน่วยด้วยกันหน่วยใหญ่ๆก็คือหน่วยที่9กับหน่วยที่10นะคะในเทอมนี้ภาคเรียนที่1เราจะเรียนรู้หน่วยที่9นี่ที่นักเรียนเห็นคือชื่อหน่วยใหญ่ก็คือถิ่นไทยวิไลศิลป์นะคะเอาลองไปดูว่ามีอะไรบ้าง หน่วยเรียนรู้ที่9หน่วยการเรียนรู้ที่9ก็จะแบ่งเป็นหน่วยย่อยๆนะอันแรกก็คือย้อนรอยไทย นะย้อนรอยไทยเดี๋ยวนะลองผ่านไปก่อน หน่วยย่อยที่2ก็คือภูมิใจในท้องถิ่น ภูมิใจในท้องถิ่น ก็ต้องเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ท้องถิ่นของเราท้องถิ่นของเราว่าในท้องถิ่นของเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ต่อไป หน่วยย่อยที่3คือแผ่นดินไทยแผ่นดินทอง นะคะซึ่ง ในภาคเรียนนี้ เราจะเรียน2หน่วยย่อยด้วยกันก็คือหน่วยย่อยที่1คือย้อนรอยไทยนะคะแล้วก็หน่วยย่อยที่2คือภูมิใจในท้องถิ่นนะภูมิใจในท้องถิ่นส่วนหน่วยย่อยที่3เนื่องจากมีสาระเยอะมากแต่เรามี1ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นหน่วยย่อยที่3เราก็จะเลื่อนไป เป็นภาคเรียนที่2นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเรียน2หน่วยด้วยกันที่ใหญ่ๆนักเรียนลองไปดูว่าหน่วยย่อยที่1มีอะไร หน่วยย่อยที่1คือหน่วยย้อนรอยไทยเมื่อกี้นี้มันจะมีเรื่องอะไรบ้าง เจาะเวลาหาอดีต นั่นทะลุข้ามมิติไปเลยผ่านกระจกไป ใช่ไหม เข้าแคปซูลไปเลยเจาะเวลาหาอดีต นะไม่ใช่หาอนาคตนะตอนนี้หาอดีตถูกไหม เจาะเวลาหาอดีตมีอะไรอีก ย้อนรอยอดีตคราวที่แล้วเราก็ย้อนกันไปเยอะเลยปิดเทอมย้อนไหม ย้อนหรือไม่ย้อนดูละครหรือเปล่า ดู นะ ตอนนี้ก็มีไหมละครย้อนยุคมีไหม มีนะ ตอนนี้ไม่ไปดูอะไรแล้วดูเรื่องใหม่แล้วใช่ไหม ยุคไหนก็ไม่รู้ อ้าวต่อไป ย้อนรอยอดีต ไหนใครชอบ เรียนเรื่องโบราณโบราณเก่าๆย้อนรอยทะลุมิติกลับไปบ้างมีไหมใครชอบยกมือ ใครชอบ ชอบไหม โอ้ เยอะดูเหมือนกันนะชอบนะ ชอบก็ต้องเรียนรู้เยอะๆฟังคุณครูไปแล้วตรงไหนน่าสนใจก็กลับไปดูเลยนะอย่าลืมต่อไป ความเป็นมาของท้องถิ่น เราความเป็นมาของท้องถิ่นนึกออกไหม บ้านเราชื่อหมู่บ้านอะไรนะ หมู่บ้านอะไรหนองสโหน มีชื่อที่มาที่ไปอย่างไรอันนี้แหละความเป็นมา หัวหินเคยได้ยินคำว่าสมอเรียงไหม เอาอีกนั่นแหละต้องได้ยินบ้างสิสมอเรียงเคยได้ยินไหมหินเรียงเคยได้ยินไหม นั่นแหละความเป็นมาของท้องถิ่นต่อไปแผนที่ 4พอย้อนรอยไปแล้วความเป็นมาของท้องถิ่นก็ต้องมาทำไมอีก ท้องถิ่นของเราท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้างมีอะไรที่น่าสนใจคนอื่นเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวบ้านเรา แต่เราก็ สบายใจนอนไม่รู้ไม่ชี้นะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่นักเรียนเห็นอยู่นักเรียนต้องศึกษาเรียนรู้ ในท้องถิ่นของเราก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องของคนอื่นเขาถิ่นอื่นเขาต้องเรียนรู้ในท้องถิ่นของตัวเองก่อน มีไหมที่มีคนมาถามหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งสถานที่ที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วนักเรียนไม่รู้จักมีไหม ง่ายๆเลยมาถามหาร้านอาหารโรงแรมที่พักเนี่ยรู้ไหม ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้เลย ถูกหรือเปล่า นะเราต้องสืบค้นดูนะเรื่องนี้ก็อยู่ในประวัติศาสตร์ในหน่วยย้อนรอยไทยอ้าวต่อไป อันนี้คือหน่วยที่หนึ่งนะต่อไป ดูอันใหม่อีกอันนึง ภูมิใจในท้องถิ่น นะมีอะไรน่าภูมิใจไหม มีไหม ภูมิใจไหมคะท้องถิ่นของตัวเอง ภูมิใจภูมิใจตรงไหน ไม่รู้คุณครูภูมิอกภูมิใจมากภูมิใจตอนไหนรู้ไหม พอบอกว่าอยู่หัวหินโอ้ยดีจังเลยดีที่สุดเลยอยากมาอยู่ด้วยอยากไปเที่ยวด้วย หัวหินมีอะไรน่าสนใจ โอ้เหนือสิ่งอื่นใดมีอะไร นอกจากทะเล ยังนึกไม่ออกตอนนี้ยังนึกไม่ออก ยังนึกไม่ออกยังนึกไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละว่าเราจะภูมิใจในท้องถิ่นนอกจากเรามีทะเลได้ไหม นะมันมีอะไรอีกที่น่าภูมิใจเยอะแยะมากมายเราจะเรียนรู้กันใน นี้ในหน่วยนี้นะ เดี๋ยวพอครูพูดปั๊บเด็กๆก็นึกออกทันทีนะท้องถิ่นใครก็ท้องถิ่นคนนั้นนะใครจะมาเรียนหัวหินกับเราเวลามาเที่ยวก็จะได้มาตามหาให้ถูกต้องอ้าวต่อไป แผนนี้มีหน่วยนี้มีอะไรบ้าง ก็มีเรื่องพัฒนาการของมนุษย์ พัฒนาการของมนุษย์ ที่เราเติบโตขึ้นมานี่แหละ นะต่อไป อาณาจักรไทยและประเทศเพื่อนบ้าน อาณาจักรไทยรู้จักไหมอาณาจักรไทย รู้จักประเทศเพื่อนบ้าน มีใครบ้างประเทศเพื่อนบ้าน นั่นแหละเราจะรู้จักเรารู้จักแต่ชื่อได้ไหม ไม่ได้แล้วในแผนนี้นักเรียนจะรู้จักแต่ชื่อไม่ได้ นักเรียนต้องลงรายละเอียดไปบ้างเผื่อหลงเข้าไป เขาทำอะไรประเพณีของเขาทำอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นเด็กๆก็ต้องรู้จักหรือเวลาไปแล้วเนี่ยเข้าไปในวัดเพื่อนบอกจะไปพม่าใช่ไหม มาใส่รองเท้าแล้วนุ่งกางเกงขาสั้นไปเนี่ยได้ไหม คงไม่ได้ก็ต้องรู้ประเพณีวัฒนธรรมของเขาต่อไปเรื่อง อิทธิพลของประเทศเพื่อนบ้านนะอิทธิพลของประเทศเพื่อนบ้านต่อไป เดี๋ยวไม่ทันความเหมือนและความแตกต่างของไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน นะอันนี้ ก็คือสิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้กันในภาคเรียนนี้ เหมือนเดิมเช่นเคยเด็กๆมีข้อมูลหรือเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไรบ้างอย่างเช่น เมื่อกี้นี้อะไรนะประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มประเทศแต่กลุ่มประเทศเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนเราจะไปเรียนภาคเรียนที่2หรือพัฒนาการของอาณาจักรรัตนโกสินทร์เราก็ไปอยู่ในภาคเรียนที่2เพราะฉะนั้นภาคเรียนนี้เอาเบาๆแค่นี้ก่อนนะ ตรงนี้ คิดว่ายากหรือง่ายเนี่ย โอ้สบายสบายใช่หรือเปล่าเอาทีนี้ลองมาดูว่าในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย เด็กๆต้องเตรียมอะไรบ้างเด็กๆต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้าง ทำความตกลงกันนิดนึงก่อนเด็กๆต้องเตรียมอะไรบ้าง อุปกรณ์การเรียนครบละอะไรอีก สมุดบันทึก1เล่มกระดาษใช่ไหม ตรงนี้ ลองดูนิดหนึ่งนะทีนี้สิ่งที่สำคัญในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ สิ่งที่สำคัญในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ เด็กๆจะแบบนั่งนิ่งๆนั่งสมาธิแล้วก็จะเรียนรู้ไปเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม ได้ไหม เหมือนนักเรียนดูละครดูเรื่องอะไรนะที่ผ่านมาบุพเพสันนิวาสถ้านักเรียนจะดูให้เข้าใจได้มากที่สุด รู้จักตัวละครในประวัติศาสตร์เด็กๆต้องอ่านหนังสือ หรือมีความรู้เกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยามาก่อน ถูกไหมคะ รู้จักสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาก่อนถูกไหม ต้องรู้จักเจ้าพระยาวิชาเยนด้วย เพราะเด็กๆผ่านป.5 มาแล้วถูกไหม ถ้านักเรียนไม่เคยรู้จักท้าวทองกีบม้าไม่เคยรู้จักสีปราดไม่เคยรู้จัก พี่หมื่นนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่หมื่นนะ พี่หมื่นนะเว้นไว้ก่อน ถ้านักเรียนไม่รู้จักใครนะ ขุนเหล็ก โกษาปานโกษาเหล็กโกษาปานซึ่งตัวละครเหล่านี้อยู่ในประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5ถ้านักเรียนอยู่ๆมาดูเลยเด็กๆก็พอจะตามเนื้อเรื่องได้แต่เด็กๆจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นกรณีที่เคยเรียนรู้มาก่อนแล้ว ดูไปดูไปเอ๊ะทำไมโกษาปานทำไมยังไม่ออกอีกอะไรอย่างนี้นะอ๋อตัวละครนี้เท้าทองกีบม้าใช่เลยขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองใช่ไหมใช่ เพราะนั้นตรงนี้หรือเกี่ยวกับ เรื่องราวที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์สำคัญมากๆนะคะ เวลาตัวละครเขาแสดงก็จะมีเปรียบเทียบให้ดูว่าประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรถูกไหมเพราะนั้นตรงนั้นต้องผ่านสายตาเด็กๆไหม ผ่านมาก่อนเรียนรู้มาก่อนเพราะนั้นข้อตกลงในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์เด็กๆต้องมีความรู้โดยการสืบเสาะหาความรู้มาเป็นเบื้องต้น ฟังคุณครูอย่างเดียวหรือดูภาพอย่างเดียวบางทีก็คิดไม่ออก แต่ถ้าเหมือนดูละครเหมือนที่คุณครูบอกพอเห็นตัวละครปุ๊บเด็กๆก็เชื่อมโยงได้อ๋อเดี๋ยวเธอนะ คนนั้นจะต้องมาเดี๋ยวคนนี้จะต้องมาตามเรื่องที่ตามประวัติศาสตร์ถูกไหมคะ แต่ในการเรียน คุณครูไม่ได้หมายความว่าให้เด็กๆดูละครมาแล้วทั้งหมดเพราะเป็นละครอิงประวัติศาสตร์บางตัวละครก็จะไม่มี ในประวัติศาสตร์หรือชีวิตของตัวละครบางตัวหรือบาง character มันก็จะทำไมคะอาจจะถูกเพิ่มถูกเติมขึ้นมาให้มีสีสันให้สมกับเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ เข้าใจไหมคะแต่เด็กๆก็สามารถที่จะเรียนรู้ขั้นตอนไปได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นข้อตกลงของเราคือเด็กๆต้องใส่ใจในการเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมนะหาความรู้เพิ่มเติมนะไม่ได้ฟังคุณครูอย่างเดียวแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้ทะลุปุโปร่งหรือนั่งลงหลับตาสมาธิกลับไปกรุงศรีอยุธยาได้เลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วใช่ไหม มันไม่ใช่ หรือใครทำได้ถ้าใครทำได้จะให้ช่วยหน่อยช่วยคุณครูหน่อยวันนี้ หาบุคคลที่ช่วยคุณครูหน่อยสิใครจะมาหนึ่งคน ผู้หญิงดีกว่าวันนี้ขอผู้หญิงบ้างเอาผู้หญิงมาถือเร็ว ถือไว้ อ้าวดูที่เพื่อนถือนิ่งๆนะลูก เอาดูที่เพื่อนถือ วันนี้คุณครูเอาอะไรมา ค่อยๆนะดูนะ ปฏิทิน เป็นไงปฏิทินบอกอะไรเราบ้างปฏิทิน วันเดือนปีเดี๋ยวก่อนนะวันเดือนปีบอกแบบไทยหรือบอกแบบสากล สากลก็คือว่า ในช่วงนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพุทธศักราชที่เท่าไหร่หรืออาจจะบอกเป็นสากล ก็คืออาจจะเทียบกับคริสตศักราชด้วยก็ได้ถูกไหม นะอันนี้นักเรียนพอเทียบได้เหมือนกับนักเรียนที่เขียนวันที่ในสมุดที่เรียนทุกๆวันอันนี้ก็คือการบอกเวลาแบบสากล ทีนี้ในปฏิทินนอกจากบอกเวลาจะบอกวันหยุดไหมคะ บอกหรือไม่บอก บอกทีนี้ที่สำคัญในการบอกช่วงเวลาในฐานะที่เราเป็นคนไทย แล้วก็นับถือศาสนาพุทธ นะนับถือศาสนาพุทธ ก็จะมีวันสำคัญที่เราจะต้องไปปฏิบัติศาสนกิจใช่ไหมพิธีกรรมทางศาสนานั่นเองในปฏิทินบอกไหม บอกไหมคะ บอกช่วงเวลาอ้าวอย่างในจอภาพที่นักเรียนเห็น นักเรียนลองดูซิมีรูปเป็นสีแดงเล็กๆนะอันนั้นคือวันอะไรคะ วันพระเป็นรูปพระเลยนะใช่ไหม อันนี้บอกแรมบอกค่ำแต่ในขณะเดียวกันบางปฏิทินเป็นรูปพระไหม ไม่เป็นเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ ถึงจะรู้ว่าเป็นวันพระหรือเปล่ากี่ค่ำเป็นแรมเป็นขึ้นด้วยเป็นรูปอะไร เป็นรูปดวงจันทร์ ดวงจันทร์เต็มดวงดวงจันทร์ครึ่งดวงแบบมืดและแบบสว่างถ้ามืดแปลว่าเป็นคืนเดือน แรมเป็นข้างแรมถ้าสีขาวแปลว่าเป็นข้างขึ้นอันนี้คือลักษณะของช่วงเวลา อันนี้ทบทวนมาตั้งแต่ชั้นป.ต้นๆเลยนะเพราะนั้นดูปฏิทินเป็นไหม เป็นนะเป็นตัวอักษรหรือเป็นตัวเลขสีแดงเป็นตัวเลขสีแดงแปลว่าเป็นวันอะไรคะ เป็นวันหยุดถูกไหมเป็นวันหยุดใช้ได้แสดงว่าดูปฏิทินเป็นอันนี้ไม่ต้องลงลึกมากทีนี้ เอาใหม่นะกลับไปดูที่นักเรียนใหม่ นะอันนี้เรารู้จักเวลาเกี่ยวกับปฏิทินเรียบร้อยแล้วทีนี้ยังมีอีกคำหนึ่ง อดีตปัจจุบันอนาคตเคยได้ยินไหม เคยที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ขณะนี้เป็น ปัจจุบันสมัยเราอยู่อนุบาล2แปลว่าเป็น อดีตใน ช่วงต่อไปที่เราจะอยู่ชั้นม.2 ม.3 มันเป็นอะไร อนาคตเพราะนั้นอันนี้พอได้ต้องรู้จักการอ่านเวลาแบบสากลและแบบไทยทีนี้การแบ่งช่วงเวลาของสมัยของประวัติศาสตร์นอกจากรู้วันเวลารู้เกี่ยวกับเรื่องของอดีตปัจจุบันอนาคต ทศวรรษศตวรรษแล้วนักเรียนจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ อันนี้ ไม่ ได้ให้เรียนรู้เรื่องละคร อันนี้แปลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในละครเรื่องนี้อยู่ในช่วงยุคสมัยไหน อยุธยาอยุธยาอยู่ก่อนหรืออยู่หลังรัตนโกสินทร์ อยุธยาอยู่ก่อนแต่ ระหว่างอยุธยากับสุโขทัยอะไรอยู่ก่อนกัน สุโขทัยแปลว่าอยู่ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยานะสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อไป อันนี้ก็ยังเป็น ช่วงนี้มีทาสไหม มีทาสไหมมีมีทาสด้วยนะช่วงนี้นะอยุธยานะ ต่อไป ก็ยังเป็นช่วงไหนอยู่ อยุธยาเนาะอยุธยาอ้าวมาดูภาพนี้ใครคุ้นๆบ้าง ใครไปมา จะไปแต่ไปไม่ได้โอ้น่าสงสารมากเลยช่วงนี้เป็นช่วงของอุ่นไอรัก ใช่หรือเปล่าใช่การแต่งกายในช่วงนี้เขาแต่งกายชุดแบบไหน รู้แล้วว่าชุดไทยเมื่อกี้เนี่ยอยุธยาก็ชุดไทยไหมล่ะ ไทยอันนี้ไทยสมัยไหนคะ ปัจจุบันสมัยรัตนโกสินทร์นะอันนี้ก็บอกได้นะอันนี้สมัยรัตนโกสินทร์ นี่เอาผ่านไป อันนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวง ราชวงศ์จักรีอันนี้อยู่ในช่วงไหนเอ่ยกรุงอะไร กรุงรัตนโกสินทร์เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ก็รู้เลยว่าอยู่ในช่วงไหนใช่ไหมคะทีนี้ช่วงนี้เนี่ยอยู่ก่อนหรืออยู่หลังกรุงศรีอยุธยา อยู่หลังอยู่หลังอย่าลำดับผิดนะถ้าลำดับผิดแล้วเรียนประวัติศาสตร์ผิดแน่ อ้าวดู พระบรมราชานุสาวรีย์สมัยไหนคะ เก่งมากพ่อขุนรามคำแหงมหาราชอยู่สมัยไหนเอ่ย พ่อขุนรามคำแหงอยู่สมัย สุโขทัยไม่ใช่อยุธยาแสดงว่าอยู่ก่อนอีกนะ ใช่ไหมเอ่ยทีนี้อยู่ก่อนอยู่หลังก็เกี่ยวกับช่วงของพุทธศักราชด้วย ที่เราเรียนมาใช่ไหมเพราะนั้นเวลาเราเห็นภาพปุ๊บเราต้องเอ๊ะอยู่ช่วงไหนนะช่วงไหนนานกี่ร้อยปีมาแล้ว700ปีหรือแค่ผ่านมา200ปีอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือการเรียนประวัติศาสตร์ อย่าบอกนะว่าไม่รู้จักเป็นพระองค์ใดเอ่ย ทรงพระนามว่าสมเด็จพระ นารายณ์มหาราชอยู่สมัยกรุง ตกลงเมื่อกี้กับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์ใดอยู่ก่อน อยู่คนละสมัยถูกไหมเอ่ยถูกนะอ้าวถูกต่อไป อีกนิดนึง รู้จักไหม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรี สมัย กรุงธนบุรี อยู่หลังอยุธยาไหมคะ อยู่หลังอยุธยาต่อไป เรียนมาแล้วพระองค์ใดเอ่ย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่สมัยไหน กรุงศรีอยุธยาตกลงอยู่หลังหรืออยู่ก่อนพระนารายณ์ ต้องไปดูนะไม่ได้แล้วเด็กๆของครูเนี่ยอันนี้รูปภาพสมัยไหน สุโขทัยเปล่า อุทยานประวัติศาสตร์อันนี้ก็คือภาพที่อุทยานประวัติศาสตร์สมัยไหนเนี่ย งงไปหมดแล้วค่อยดูกันตกลงนี่อะไร พระปรางวัดอะไรคะ วัดอรุณราชวรารามนะตอนนี้ยังไม่ได้ปฏิสังขรณ์อันนี้พึ่งนะอันนี้ยังนะสียังคล้ำๆอยู่ สมัยไหน เป็นสัญลักษณ์ อ้าวนักเรียนก็ดูกันลองดูต่อไป นักเรียนดูภาพนี้ ภาพนี้เป็นภาพของพระองค์ใดเอ่ย เก่งมากเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ รัชกาลที่10สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะอันนี้ก็เป็นอยู่ช่วงของกรุงรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้นยุคสมัยที่นักเรียนเรียนประวัติศาสตร์มันน่าจะมีสมัยไหนบ้าง อ้าวมีอะไร สุโขทัย โอ้โหเก่งมากเลยเก่งอะไรอย่างนี้นะเอาลองดูใช่ไหม เมื่อกี้นักเรียนตอบอะไรคะ สุโขทัย อยุธยา ธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ เด็กๆก็ผ่านมาหลายช่วงแล้วก่อนสุโขทัยตอนเรียนตั้งแต่ป.3 เลยพอสุโขทัยก็เป็นป.4 อยุธยาก็เป็นป.5 รวมไปถึงธนบุรีด้วยส่วนสุดท้ายที่นักเรียนจะเรียนรู้กันในชั้นป.6 ก็จะเป็นสมัย รัตนโกสินทร์อย่างนี้เป็นต้นทีนี้แต่ละช่วงแต่ละสมัยก็ยังมีการแบ่งเป็นช่วงของกษัตริย์แต่ละพระองค์ได้อีกเพราะฉะนั้นให้เด็กๆได้รู้ว่า ช่วงเวลาของแต่ละสมัยเนี่ยช่วงใดอยู่ก่อนอยู่หลัง นักเรียนก็จะได้ทำไมคะมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันในเรื่องของพัฒนาการ ว่า อย่างตัวอย่างเช่นการแต่งกายของ ละครยุคอะไรนะบุพเพสันนิวาสกับ การแต่งกายตอนอุ่นไอรักเนี่ยเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันแต่พัฒนาการมันก็คล้ายๆพัฒนาการขึ้นมาเป็นต้นเหล่านี้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณครูฝากไว้ให้กับเด็กๆในคราวต่อไป นะคะชั่วโมงหน้าซึ่งเราจะพบกันในวันจันทร์ เด็กๆก็ ให้กลับไป หาความรู้เรื่องนี้แหละค่ะเรื่องของ การแบ่งยุคสมัยในประวัติศาสตร์ นะคะฝากตรงนี้ไปนะคะการแบ่งยุคสมัยในประวัติศาสตร์ให้อ่านมาล่วงหน้าหรือหาความรู้มาเพิ่มเติมแล้วเราพบกันชั่วโมงหน้าวันนี้หมดเวลาค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ